ก็แน่นอนครับจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้อย่างที่หลายคนเห็นกันเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะฮะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นครับซึ่งต้องบอกเลยว่านะฮะมันเป็นอุบัติเหตุก็ต้องเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับเพราะว่าเบสกี้นั้นเนี่ยก็มาเร็วจริงๆเอาไม่อยู่นะเบรกไม่อยู่นะครับก็เลยเสยท้าย Marc มาเกสไปนะระหว่างที่ Marc มาเกสกำลังแบนเข้าโค้งขวาไปนะฮะซึ่งก็เป็นโค้งที่ 7 นั่นเอง ซึ่งโค้งตรงนั้นเนี่ยหลังจากจบการแข่งขันแล้วนะครับมีนักแข่งอยู่หลายคนบอกว่าที่สนามแห่งนี้เนี่ยโค้งตรงนี้เป็นอันตรายมากๆเลยนะซึ่งหนึ่งในนั้นที่ออกมาพูดก็คือจวนเมียนั่นเองนะครับซึ่งจวนเมียคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยที่ Marc มาเกสกับเบสกี้นั้นเนี่ยจวนเมียเขาบอกว่าเห็นเหตุการณ์หมดเลยนะฮะเพราะว่าเขาอยู่หลังนั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนั้นที่ล้มลงไปเนี่ยไอ้ขอบที่มันเปลี่ยนต่างระดับเนี่ย surface อะไรต่างๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนระดับนะฮะซึ่งการที่ Marc ล้มลงไปนะตอนนั้นเนี่ยแน่นอนครับมันถลายไปตอนแรกใช่ไหมฮะซึ่งในระหว่างที่ถลายไปเนี่ยมันเป็นแบบ แอสฟัลต์หรือว่าเป็นยางมะตอยนะครับมันเลยถลายไปแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนฮะจากยางมะตอยนั้นเนี่ยพอเลยไปแล้วเนี่ยมันจะเป็น gravel หรือว่าเป็นหินกรวดนั่นเองนะครับซึ่งไอ้จุดตรงนี้แหละไอ้หินกรวดเนี่ย gravel เนี่ยที่มันทำให้ Marc นั้นเนี่ยต้องลอยกระเด็นฮะกระแทกลงไปแล้วก็เอาทางด้านของแขนขวาตรงนี้เนี่ยแหละฮะลงไปนั่นเองก็เลยทำให้เขาเจ็บซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้แหละเป็นที่นักแข่งบอกว่าทำไมล่ะสนามแห่งนี้เนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงต้องเอาแบบว่า gravel หินกรวดเนี่ยไปโรยตรงนั้นทำไมไม่ทำเป็นแบบว่ายางมะตอยลาดลงไปเลยมันจะได้แบบว่าลดอุบัติเหตุจะเยอะกว่านี้นี่ก็เป็นความคิดเห็นของนักบิดต่างๆนะสำหรับ MotoGP ในสนามนี้นั่นเองนะครับหนึ่งในนั้นก็คือจวนเมียก็มีความคิดเห็นแบบนี้ด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งจวนเมียบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์หมดเลยนะเขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่ารุนแรงมากเลยนะสำหรับ Marc แล้วก็เขาคิดว่านะตอนนั้นเนี่ย Marc เองเนี่ยน่าจะกระดูกไหปลาร้าหักนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนละ Marc เองก็มีอาการกระดูกไหปลาร้าหักจริงๆด้วยนะฮะ ก็ พักกันยาวเลยนะครับสนามต่อไปสำหรับ Marc มาเกสนั่นเองฮะเรียกได้ว่าเป็นสนามที่ไม่ถูกชะตาเอาซะเลยนะสำหรับ Marc มาเกสแล้วก็ทีมโรงงานดูคาติด้วยครับสำหรับสนามนี้แล้วก็ทางด้านของ เบสกี้เองเนี่ยก็ได้มาขอโทษ Marc มาเกสแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่า Marc เองเนี่ยก็เข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุระหว่างการแข่งขันนั่นเองนะครับ